สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งโชคเก้าชั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชื้ออ่าของมังกรผักกาดนะคะ ทรงคอมแพค ก้านสั้นนะคะ ก้านสั้น ก็ความด่างก็เริ่มเปิดมาแล้วนะคะ แต่ว่าสีน้องยังไม่เข้านะคะ โทนสีที่จะเข้า จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ ก็เปิดด่างมาแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชมพูที่แบบว่า drop ค่ะ เพราะว่าอากาศไม่ได้นะคะ ก็วันนี้นะคะมีแบ่งน้องเล็กนะคะ อยู่ที่สองหน่อนะคะ ให้ราคาพิเศษนะคะ ให้ราคาพิเศษ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่ง อันนี้ให้เพียงกระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สอง เปิดด่างมาแล้ว อ่า ทรงคอมแพคนะคะ ยอดใหม่กำลังโผล่มา อ่า มีอยู่ที่สองกระถางนะคะ ให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ ถ้าไปกระถางเดียวนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ถ้าไปสองกระถางนะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สนใจกี่กระถางก็แจ้งได้นะคะ อ่ะ ส่วนกระถางใหญ่สิบห้านิ้วนะคะ กระถางใหญ่สิบห้านิ้ว อ่า ตัวนี้ถ้าใครจะรับนะคะ อันนี้ อันนี้ฝักมาแล้วนะคะ อ่า ติดค่ะ กระถางใหญ่นุชขออนุญาตห่อตุ้มส่งให้นะคะ ขออนุญาตห่อตุ้มส่งให้ เพราะว่าหนักจริงๆค่ะ หนักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวค่าจัดส่งจะแพงค่ะ ขออนุญาตห่อตุ้มให้นะคะ ใบ อ่า หนานะคะ ใบหนาแข็งนะคะ ฝักนะคะ มี อ่ะ สอง สาม มาแล้วที่ สามฝักนะคะ มาแล้วที่สามฝัก สี่ฝักนะคะ อ่า มาแล้วที่สี่ฝักนะคะ อ่ะ แล้วก็ได้เปิดด่างนะคะ มาที่ใบล่าสุด แต่สีน้องจะยังไม่เข้านะคะ สีจะยังไม่เข้า อ่า ใบนี้ก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ ใบใหญ่มากๆเลย เปิดด่างมาแล้ว แต่สีจะยังไม่เข้า จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ อันนี้จะ drop อยู่บ้างนะคะ อ่ะ ก็จะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ อ่ะ สำหรับ อ่า พี่ใหญ่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เอาไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี เป็นแม่พันธุ์นะคะ สิบห้า นิ้ว ฝักมีแล้วนะคะ รอเก็บเมล็ดเพาะต่อไปได้เลยนะคะ ขออนุญาตห่อตุ้มส่งให้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรหานุชได้ค่ะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ลูกค้านำไซส์นี้นะคะ ไปลงอ่างมังกรใหญ่ๆแบบนั้นก็ได้ หรือจะเป็นเข่งนะคะ เบอร์เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งนะคะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าแล้วก็ทำการรดน้ำเช้าเย็นนะคะ เขาจะได้โตไวๆนะคะ เพียงแค่สองเดือนเท่านั้นค่ะ น้องก็จะโตบิ๊กบึ้มเลยนะคะ อ่าเราก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเขาอย่างไวค่ะ ถ้าหากว่าเราไป up size ให้เขานะคะ สำหรับ อี พี นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ